นิทานเรื่องคำอธิษฐานของบุ้งกี๋ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ สูงขึ้นไปบนต้นไม้อันเป็นที่รวมตัวของบุ้งกี๋ ข้าวสวยและถุงแป้ง หนูน้อยแสนซนซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ หนูน้อยทั้งสามมาเล่นด้วยกันตามปกติ แต่วันนี้พิเศษกว่าวันอื่นๆ เพราะพวกเธอกำลังคิดหาทางช่วยเหลือชาวบ้านแห่งตำบลชายทะเล ที่เป็นบ้านเกิดของพวกเธออยู่ เวลานี้หมู่บ้านของเธอกำลังขาดแคลนอาหาร เพราะแผ่นดินแห้งแล้งเนื่องจากฝนไม่ตก ดอกไม้ก็เหี่ยวเฉา น้ำในทะเลก็เหือดแห้ง ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างต้องแย่แน่ๆ บุงกีว่า ใช่ใช่ ข้าวสวยเห็นด้วย จริงๆแล้วหนูน้อยทั้งสามเป็นผู้ได้รับพรวิเศษจากนางฟ้าตั้งแต่แรกเกิด เมื่อพวกเธอปรารถนาสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น พวกเธอก็จะได้ตามที่ปรารถนา บุ้งกี ข้าวสวยและถุงแป้ง หลับตาและอธิษฐาน ขอให้มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านชายทะเล แต่พวกเธอยังไม่บอกเราหรอกว่าอธิษฐานขออะไรกันบ้าง เมื่อพวกเธอปีนลงมาจากบ้านต้นไม้ ไปยังสนามเด็กเล่น ก็พบมันฝรั่งกับมะเขือเทศสีแดงสด ขนาดใหญ่เท่าบ้านอยู่ที่นั่น ว้าว นี่ละคำอธิษฐานของเรา ถุงแป้งอธิษฐานขอให้มีมันฝรั่งและมะเขือเทศ ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด เพื่อชาวบ้านชายทะเลจะได้มีอาหารกิน พวกชาวบ้านดีใจมาก ต่างก็มาตัดแบ่งไปทำอาหาร บ้างก็ทำมันฝรั่งอบ บ้างก็ทำมันฝรั่งบด บ้างก็ทำซุปมะเขือเทศ ส่งกลิ่นหอมฉุยไปทั้งหมู่บ้าน เมื่อเดินมาอีกหน่อย หนูน้อยทั้งสามก็เห็นว่าไอน้ำมารวมตัวเป็นก้อนเมฆ แล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำฝน เย่เย่คำอธิษฐานของเราเป็นจริงแล้ว ข้าวสวยยิ้มดีใจ ข้าวสวยอธิษฐานขอให้ฝนตกลงมา และเมื่อฝนตกแผ่นดินก็กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง ดอกไม้พากันยิ้มได้ และน้ำทะเลที่เคยเหือดแห้ง ก็กลับมาเต็มปรี่อีกครั้ง ว่าน้ำทะเลยังไม่เค็มนี่สิ บุ้งกีข้าวสวยและถุงแป้งจึงช่วยกันบดเกลือจำนวนมากใส่ลงไปในทะเล เมื่อชาวบ้านชายทะเลมาเห็นเข้าก็รีบมาช่วยบดเกลือกันใหญ่ ทุกคนช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นเพื่อให้ทะเลกลับมามีรสเค็มเหมือนเดิม นี่เป็นความฝันหรือเปล่านะถ้าเป็นความฝันแล้วก็เราไม่อยากตื่นเลยล่ะบุ้งกีคิดและยืนยิ้มคนเดียว เธอยิ้มอะไรล่ะบุ้งกีถุงแป้งถามก็คำอธิษฐานของเราเป็นจริงแล้วนะสิ ถุงแป้งกับข้าวสวยทำหน้างงเราอธิษฐานขอให้ชาวบ้านสามัคคีและคอยช่วยเหลือกันน่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองข้าวสวยเพิ่งเข้าใจและก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันกลับบ้านถุงแป้งก็นึกสนุกเอ่ยขึ้นว่ารู้ไหมว่าม้าอะไรมีสีแดงติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ไม่มีใครตอบได้เลยก็ม้าเขือเทศไงฮ่าฮ่า ถุงแป้งเฉลยด้วยน้ำเสียงยันยานแบบคนพูดไม่ชัดว่าม้าเขือเทศ แล้วชาวบ้านแห่งตำบลชายทะเลกับหนูน้อยทั้งสามก็ประสานเสียงหัวเราะกันอย่างครื้นเครงและช่วยกันคนละไม้คนละมือจนหมู่บ้านชายทะเลกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง